ผมก็เลยมาคิด หาวิธี นี่ครับ เทคนิคและวิธีการงัดยางที่รถยางรั่วและบดมานะครับทำให้ เรางัดยางออกยากนะครับเป็นยางขอบ14 90/90 นะครับเขาจะงัดออกยากครับ ผมเคยทำคลิปนำเสนอก็คือใช้ตัวนี้ลองนะครับ แล้วก็งัดออก ผลปรากฏว่าง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ทีนี้ ใช้ไปบ่อยๆเขาเสียหายครับ เห็นไหมครับเขาแตก เขาเสียหาย ผมก็เลยมาคิด หาวิธี นี่ครับ ได้เชือกเส้นใหญ่ครับ ก็ใหญ่ประมาณ นิ้วโป้เราหรือนิ้วชี้เรานี่แหละครับ มาทำแบบไหนมาดูกันครับ ยางเขาจะมากองอยู่ตรงนี้นะครับยางในมากองอยู่ตรงนี้ หลักการของเราก็คือทำให้ขอบ นี่ครับ ขอบยางนอก โดนกดลงไปครับ เพื่อให้เรางัดง่ายขึ้นครับ จะใส่เยอะจนเต็มวงหรือว่าเอาแค่ นิดหน่อยก็ได้นะครับแต่ผมจะทดสอบนี่คือการทำลองทำดูครั้งแรกนะครับ อาจจะช้าแต่ทำให้เราไม่เหนื่อยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมทำแนะนำสำหรับคนที่เจอปัญหาเดียวกับผมนะครับท่านใดที่เก่งแล้วท่านใดที่ไม่เจอปัญหานี้ก็ เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ ดูนะครับว่าผมจะงัดง่ายขึ้นไหม จากที่ผมงัดยากเขาแข็งนะครับเมื่อกี้นี้ดูว่าเขาจะงัดง่ายไหมนะครับ โดยไม่ต้องหล่อลื่นครับ ครีมผมมีครับครีมหล่อลื่นอย่างดีครับแต่ผมไม่ใช้ครับ น้ำยาล้างจานผมก็มีครับ แต่เปลืองครับดูครับ ง่ายๆเลยครับ จากการที่เรางัดจนแขนเรานี่ปวดนะครับ ถ้าเพื่อนช่าง งัดแค่วันละคันไม่เป็นไรครับแต่ถ้างัดวันละเป็น10 คันเหมือนผมนี่แขนนี่ปวดหมดนะครับ แล้วโอกาสที่เขาจะตีกลับมาใส่หน้าเราคิ้วเรามีสูงครับถ้าใช้วิธีนี้นะครับ ไม่ต้องแล้วครับไม่ต้องกลัวครับดูครับ ง่ายเลยครับ ผมจะงัดในลักษณะนี้นะครับ พอเสร็จผมก็จะเอาตัวกลางครับ ตัวกลางออกครับ เพื่อมางัดจุดต่อไปครับ ครับ เข้าก็ให้ทำเหมือนกันครับ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเอาเข้านะครับ มาดูตอนใส่ ใช้เชือกช่วยนะครับ มาดูกันครับว่าจะยากไหม โดยไม่ใช้น้ำยานะครับ ในการ ทาให้เขาลื่นนะครับ นี่ทำครั้งแรกนะครับ
ยางนอกเบอร์ 90/90 ขอบ 14 ที่ใส่วงล้อเดิมของรถสกูปปี้จะใส่ยางยากกว่าขอบอื่น เบอร์อื่น ในรถรุ่นอื่นครับ ประสบการณ์ที่ผมเจอมา เจอขอบยางนอกเสียหายฉีกขาดแทบทุกคันก็ไม่รู้นะครับว่าใครทำมาก่อนหน้าผม ผมจึงคิดหาวิธี ถอดและใส่ยาง รถรุ่นนี้ แบบไม่ให้เสียหาย และง่ายต่อการทำงาน ถึงได้เจอวิธีนี้ ซึ่งได้ทำมาหลายวิธีแล้ว เชือกที่ผมยัดลงไปหน้าที่ของเขา จะไปลองดันขอบยางให้ตกขอบรอบวงทำให้เรางัดง่ายเข้าง่าย แทบไม่ต้องออกแรงขอบยางก็ไม่เสียหายทำให้เราทำงานสบายขึ้นง่ายขึ้นครับ ทำงานได้ช้าแต่ออกแรงน้อยเข้าง่ายครับ
ความรู้สึกนะครับ เหมือนว่าการงัดยางเรามันจะงัดง่ายขึ้น แล้วขอบยางจะไม่เสียหายครับ ปกติถ้าเขางัดยากๆเราจะออกแรงเยอะใช่ไหมครับ เมื่อออกแรงเยอะแล้วบางครั้งทำให้ ขอบยางอย่างนี้เสียหายนะครับ ผมจะทาแค่ตอนท้ายครับหล่อลื่นนะครับ แรกๆผมไม่ทาครับ แล้วก็พยายาม งัดให้ชิดที่สุดนะครับ อย่างงัดไกลนะครับ คืองัดทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆครับ แบบนี้ครับ เมื่อมาถึงตำแหน่งสุดท้าย ผมจะใช้ค้อนยางช่วยเคาะครับ ผมจะไม่งัดนะครับ เพราะว่าโอกาส ที่ขอบยางจะเสีย หรือลวดขาดมีครับ เสร็จแล้วครับ พอเสร็จ ดึงออกครับ สุดยอดครับวิธีนี้ ใครสนใจก็เอาไปทำตามนะครับ ใครไม่สนใจคิดว่ามันยุ่งยากก็ไม่ต้องทำตามครับ ก็ไม่ต้องทำตามครับ